ในปัจจุบันการสร้างแบรนด์ของตัวเองกลายเป็นทางเลือกที่ผู้คนให้ความสนใจ เพราะนอกจากจะเป็นเจ้านายของตัวเองแล้ว การทำแบรนด์ของตัวเองยังสามารถทำในสิ่งที่ตรงกับ passion ได้อย่างเต็มที่ รวมถึงหากจับทางถูก หรือสินค้าตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ก็สามารถคืนกำไร ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว หลาย ๆ คนจึงหันเข้ามาลงทุนทำแบรนด์ของตัวเอง วันนี้ kenyaku พร้อมแนะนำการสร้างแบรนด์เบื้องต้นในงบหลักแสน ที่จะทำให้คุณเป็นเจ้าของแบรนด์ผลิตอาหารเสริมได้อย่างง่าย ๆ กันค่ะ สูตรสินค้ากับทางโรงงานของเราจะมีด้วยกันสองประเภท หนึ่ง คือสูตรที่ขึ้นทะเบียนแล้ว สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เลย ซึ่งแบบนี้นะคะก็จะง่ายมากๆ เพียงแค่ลูกค้าเนี่ยต้องออกแบบผลิตภัณฑ์และตั้งชื่อใหม่เท่านั้นเองค่ะ สอง สูตรที่ออกแบบเฉพาะสำหรับลูกค้า ลูกค้าสามารถแจ้งความต้องการเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเราเนี่ยมีทั้งทีมเภสัชกร คอยคิดค้นวิจัยสูตรตำรับเฉพาะสำหรับคุณค่ะ สอง จำนวนการผลิตขั้นต่ำ kenyaku มีรูปแบบอาหารเสริมแบ่งเป็น สี่ รูปแบบ หนึ่ง รูปแบบผงชงดื่มจำนวน หนึ่งหมื่น ซอง สอง รูปแบบแคปซูลจำนวน สามหมื่น แคปซูล สาม รูปแบบเม็ดหรือเม็ดเคี้ยวจำนวน ห้าหมื่น เม็ด สี่ รูปแบบผงกรอกปากจำนวน หนึ่งหมื่น ซอง สาม ระยะเวลาการผลิต โดยปกติแล้วเราจะใช้ระยะเวลาการผลิตประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันหลังจากได้รับบรรจุภัณฑ์ ฉลาก และกล่อง สี่ สำหรับผู้ที่สนใจสั่งผลิตกับทาง kenyaku ค่าขึ้นทะเบียน อย. และค่าออกแบบ packaging kenyaku ดูแลให้ฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ห้า สุดท้ายแล้วค่ะ ก่อนที่จะมีแบรนด์อาหารเสริมเป็นของตัวเองเนี่ย ต้องศึกษาก่อนว่าเราชอบอะไร เทรนด์การตลาดเป็นยังไง ถ้าจับจุดได้นะคะ ก็สามารถพลิกโอกาสสร้างรายได้และคืนกำไรได้อย่างรวดเร็ว หรือถ้าอยากมีแบรนด์อาหารเสริมเป็นของตัวเอง แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง เข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ kenyaku มีทีมเภสัชกรคุณภาพ และการตลาดมืออาชีพคอยให้คำแนะนำอย่างครบวงจร kenyaku พร้อมเป็น partner ที่ดีสำหรับคุณค่ะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่ Facebook kenyaku และ ไลน์ แอท kenyaku ค่ะ